สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง Up Comment ครับ ขึ้นชื่อเรื่องอาหารเผ็ด หลายๆประเทศในโลกก็มีชื่อเสียงในด้านอาหารที่มีรสชาติเผ็ดร้อน ไม่ว่าจะเป็นอาหารอินเดียหรือว่าอาหารเม็กซิกัน และหนึ่งในประเทศที่มีชื่อเสียงในเรื่องของอาหารที่มีความเผ็ดร้อนจนเป็นที่กล่าวขานไปทั้งโลกนะครับ นั่นก็ได้แก่ประเทศไทยของเรานั่นเอง ซึ่งสำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติ ซึ่งทาง Up Comment ได้รวบรวมมาจากช่อง YouTube หลายๆช่องนะครับ ที่ช่องเหล่านั้นได้มีการทดลองรับประทานอาหารที่มีรสชาติเผ็ดๆ โดยเฉพาะอาหารปักษ์ใต้ที่ขึ้นชื่ออยู่แล้วในเรื่องของความเผ็ดร้อนนะครับ โดยสำหรับวิดีโอแรกที่เราจะมาฟังคอมเมนต์กัน จะเป็นเรื่องราวจากช่อง YouTube Two Passport One Dream โดยทางช่องนะครับได้มีการ challenge การกินอาหารใต้เมนูสุดเผ็ด ซึ่งวิดีโอดังกล่าวได้มีการร่วมงานกับช่อง YouTube Flora and Note ด้วยนะครับ โดยจะเป็นการทดลองรับประทานเมนูอาหารใต้ สาม รายการด้วยกันนะครับ ได้แก่ ผัดกะปิสตอกุ้ง คั่วปลาอินทรีและคั่วกลิ้งไก่ ซึ่งผลออกมาก็ปรากฏว่าชายหนุ่มทั้งคู่ ก็ได้รับรู้รสชาติความเผ็ดของอาหารใต้ ทั้งเหงื่อแตกปากเจอกันอย่างสาแก่ใจเลยทีเดียว ซึ่งเพื่อนๆสามารถตามเข้าไปดูวิดีโอต้นทางได้ตามลิงก์ที่ผมจะวางไว้ในช่องคำอธิบายนะครับ ซึ่งหลังจากวิดีโอดังกล่าวก็ได้มีชาวต่างชาติได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่ออาหารใต้นะครับ แล้วก็รวมถึงอาหารไทย เดี๋ยวเราไปลองฟังกันนะครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการทดลองรับประทานอาหารใต้เมนูเผ็ดๆเหล่านี้กันบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มต้นกันที่ท่านแรกกันได้เลยครับ ท่านแรกเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า การ challenge ความเผ็ดในครั้งนี้มันคงจะเจ็บปวดน่าดู มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับ โอ้พระเจ้า นี่เป็นการ challenge การกินเผ็ดอีกระดับจริงๆ หวังว่าพวกคุณจะโอเคกันนะ มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปท่านนี้เขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า โอ้พระเจ้า วิดีโอนี้สนุกมาก ฉันคิดว่าจะต้องมีจุดหนึ่งที่ต้องมีคนโทรเรียกรถพยาบาล ขอชื่นชมพวกคุณในเรื่องของความอดทนต่อความเผ็ด มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขาบอกว่า ฉันเป็นคนรักอาหารเผ็ด และรู้สึกประทับใจมากที่พวกคุณสามารถรับมือกับคั่วกลิ้งในระดับนั้นได้ มาต่อกันที่เมนต์ต่อไป ท่านนี้เขาบอกว่า นี่มันเผ็ดสุดๆจริงๆ ฉันคงจินตนาการได้ว่าในปากของคุณนั้นมันจะมีรสชาติของความเผ็ดที่ร้อนแรงแค่ไหน พวกคุณทั้งคู่คือนักรบจริงๆ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขาบอกว่าอัศจรรย์มาก ฉันชอบอาหารรสเผ็ดเช่นกัน และฉันก็สามารถจัดการกับมันได้ค่อนข้างดี แต่น่าเสียดายกระเพาะของฉันไม่สามารถทำอะไรแบบนี้ได้อีกแล้ว คุณจะทำอย่างไรกับผลที่ตามมาของการกินเผ็ดนี้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขียนสั้นๆไว้นะครับว่า แค่ดูคลิปก็น้ำลายไหลแล้ว มันดูน่าอร่อยมาก มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ โดยชาวต่างชาติท่านนี้ก็ได้เข้ามาแสดงความเป็นห่วงทั้งคู่นะครับ ต่ออะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นในเช้าวันต่อไป โดยเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า มันดูน่าจะเจ็บปวด ขอขอบคุณสำหรับความพยายามของคุณ แล้วก็ขอให้คุณไม่ต้องถ่ายทำวิดีโอในวันรุ่งขึ้น ซึ่งก็เช่นเดียวกันกับความคิดเห็นนี้นะครับ ที่เขาได้เข้ามาแสดงความเป็นห่วงทั้งคู่ ในเรื่องสถานการณ์ในตอนเช้านะครับ โดยเขาบอกว่า ได้โปรดอย่าพูดถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในตอนเช้า ฉันเคยได้ยินมาว่าน้ำดื่มจะทำให้ความเผ็ดกระจายมากขึ้น ฉันคิดว่านมหรือว่าโยเกิร์ตน่าจะช่วยได้ดีกว่า มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขาบอกว่า ฉันรู้สึกเจ็บปวดแทนพวกคุณจริงๆ ฉันชอบกินเผ็ดนะ แต่ว่าไม่เผ็ดมาก คุณจะเพลิดเพลินกับอาหารได้อย่างไรเมื่อมันเผ็ดเกินไป โอเคครับ ทีนี้เราจะมาต่อกันที่ช่อง YouTube ช่องต่อไปนะครับ โดยจะเป็นความคิดเห็นจากช่องยูทูบเบอร์สายอาหารชื่อดังนะครับ อย่าง Luke Martin โดยคุณลุคนะครับได้มีการเดินทางท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆในประเทศไทย ซึ่งสำหรับวิดีโอนี้นะครับ คุณลุคได้เดินทางมาที่จังหวัดภูเก็ต ซึ่งคุณลุคก็ได้มีการลิ้มลองอาหารใต้ที่จังหวัดภูเก็ตอีกด้วย ซึ่งเมนูอาหารใต้ที่ทางคุณ Luke Martin ได้รับประทานนะครับ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นอาหารใต้ที่มีชื่อเสียงทั้งสิ้น เช่นผัดสตอกุ้ง ขนมจีนแกงใต้ ใบเหลียงผัดไข่ น้ำพริกกะปิ หรือว่าแกงส้มนะครับ ซึ่งเขารับประทานพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆ และนอกจากนี้นะครับ ทางคุณลุคยังได้มีการทดลองดื่มเบียร์ใส่น้ำแข็งในสไตล์แบบไทยๆอีกด้วย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังในส่วนของความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ท่านแรกกันเลยครับ ท่านนี้ได้มาคอมเมนต์เกี่ยวกับอาหารไทยนะครับ โดยเขาบอกว่า อาหารไทยให้ความรู้สึกที่ดีเสมอด้วยเครื่องเทศและสมุนไพรมากมาย และทุกครั้งเมื่อฉันได้เห็นใครโพสต์ในเรื่องนี้ ฉันก็อดไม่ได้ที่อยากจะกินมัน มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า ฉันชอบที่คุณนำเสนออาหารภาคใต้ซึ่งแตกต่างจากยูทูบเบอร์คนอื่นที่มักจะนำเสนอเมนูทั่วไปอย่างผัดไทยแกงเผ็ดหรือว่าต้มยำ มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับท่านนี้ได้มาชื่นชมอาหารปักษ์ใต้นะครับจนเขาบอกว่า อาหารปักษ์ใต้น่ากินจริงๆตอนนี้ฉันน้ำลายไหลแล้ว มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปโดยชาวต่างชาติท่านนี้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับจังหวัดภูเก็ตนะครับ โดยเขาบอกว่าที่เมืองไทยอากาศดีจังเลยอยากไปที่นั่นบ้างจัง อาหารไทยขึ้นชื่อในเรื่องของอาหารรสหวานเปรี้ยวและเผ็ดซึ่งมีชื่อเสียง และพระใหญ่บนภูเขาก็ดูเคร่งขรึมมากเช่นกัน เรามาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับ ชาวต่างชาติท่านนี้ก็ได้มาพูดถึงขนมจีนที่คุณลุกได้ไปกินในมื้อเช้านะครับโดยเขาบอกว่า ฉันรักอาหารไทยเพราะว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างให้ใส่ลงไป แล้วหลังจากนั้นอาหารก็จะกลายเป็นสิ่งที่คุณทำ ถ้าคุณชอบเปรี้ยวคุณก็เพิ่มผักดองและถ้าคุณชอบความเผ็ดคุณก็แค่ใส่มันเพิ่มลงไป โอเคครับเราจะมาปิดท้ายความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่มีต่ออาหารใต้นะครับ โดยจะเป็นความคิดเห็นจากช่อง Davidsbeenhere ชายหนุ่มจากไมอามี่ฟลอริดาที่ได้ทำการทดลองอาหารใต้นะครับ โดยส่วนของความคิดเห็นของชาวต่างชาตินะครับท่านแรกเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ผมชอบอาหารไทยในประเทศไทยมากนั่นเป็นเพราะว่าเครื่องเทศที่แปลกใหม่ที่พวกเขาใช้และสไตล์การทำอาหารของพวกเขาก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว วัฒนธรรมของพวกเขานั้นน่าทึ่งเสมอ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้ก็บอกว่า นี่เป็นวิดีโอที่ยอดเยี่ยมผมวางแผนที่จะไปเที่ยวเมืองไทยเพื่อทานอาหารอาหารที่นั่นดูน่าทึ่งและฉันก็สงสัยว่ารสชาติอาหารของพวกเขานั้นจะเป็นอย่างไร มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับ ท่านนี้เขาบอกว่า ว้าวอาหารพวกนั้นดูดีมากๆและตอนนี้ฉันก็รู้สึกหิวมากด้วยฮ่าฮ่าฮ่า ฉันคิดถึงการกินอาหารทั้งหมดเหล่านั้นในประเทศไทย มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปชาวต่างชาติท่านนี้มาแสดงความรู้สึกต่ออาหารใต้นะครับโดยเขาบอกว่า ฉันคิดถึงอาหารไทยภาคใต้จริงๆน่าเสียดายที่อาหารเหล่านั้นไม่มีชื่อเสียงเมื่อเทียบกับอาหารไทยภาคอื่นๆฉันหวังว่าจะมีอาหารใต้ในร้านอาหารไทยในต่างประเทศบ้าง เราจะมาปิดท้ายกันอีกสักสองความคิดเห็นนะครับ โดยชาวต่างชาติท่านนี้ได้มาพูดถึงอาหารใต้เช่นเดียวกันโดยเขาบอกว่า อาหารใต้เป็นอาหารที่มีรสชาติร้อนแรงและเผ็ดที่สุดในประเทศไทยไม่อยากเชื่อเลยว่าคุณจะสามารถกินมันได้ทั้งหมด เราจะมาปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านนี้นะครับ โดยชาวต่างชาติท่านนี้ก็ได้เข้ามาแนะนำวิธีจัดการกับรสเผ็ดนะครับ โดยเขาบอกว่า เคล็ดลับที่ดีที่สุดในสถานการณ์ที่คุณไม่สามารถรับมือกับรสเผ็ดเหล่านั้นได้ก็คือ ให้คุณอมน้ำไว้ในปากของคุณและกลั้วปากเหมือนกับที่คุณทำตอนแปรงฟัน วิธีนี้มันจะล้างเมือกส่วนใหญ่ออกจากเยื่อปากของคุณ ครับผมและนั่นก็เป็นเพียงแค่บางส่วนของความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่ทาง Up Comment ได้รวบรวมมาจากช่องต่างๆ ที่ได้มีการทดลองรับประทานอาหารใต้นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ